กินได้ยัง กินได้ยัง ทีเด็ดก็คืออยู่ตรงนี้ อือหือ อร่อยไม่เคยเปลี่ยนแปลง วันนี้เราจะพาทุกคนมากินร้านนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวพริบพรี ซึ่งเป็นร้านเด็ดในเพชรบุรีนะ จะบอกให้ใครไม่มาถือว่าพลาดนะจ๊ะ ระวังรถกันด้วยนะคะ เพราะว่ารถวิ่งไปวิ่งมาเยอะมากเลยถนนเส้นนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปเร็วเร็วเร็วมาเลย ขอบคุณค่ะ เย้ นี่เราก็ได้มาแล้วนะคะ เต็มโต๊ะเลย คือไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะ ปกติก็สั่งเป็นถ้วยๆ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะ ชื่อเมนู ก๋วยเตี๋ยวชุดหม้อไฟนะคะ ก็จะมี อันนี้จะเป็นหม้อไฟ แล้วก็มีน้ำลูกชิ้นอยู่ในนี้นะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่าส่วนประกอบก็คือ อันนี้นี่คืออะไรอะ หมู หมูตุ๋น อันนี้เป็นหมูสดแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องใน อ่า ตับนะคะ แล้วก็ถั่วงอกอันนี้มีอยู่แล้วทุกโต๊ะ อันนี้ อันนี้เป็นถั่วงอก ถั่วงอกที่ลวกมาแล้ว ส่วนอันนี้ อันนี้ชอบสุด ร้านก๋วยเตี๋ยวต้องมีอันนี้ แล้วก็จะชอบมากเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไฮไลท์ก็คือเส้นอย่างอลังการตรงนี้นะคะ พูดไปน้ำลายไหลไป เส้นก็จะมีเป็นเส้นหมี่หยก อันนี้เส้นเส้นเล็ก อันนี้เป็นเส้นหมี่ แล้วก็จะมีเป็นบะหมี่นะคะ ที่ทุกคนคุ้นเคย ตอนนี้เราก็ได้ถ้วยมาแล้วนะ เราก็พร้อมจะกินมาก อ้อ เออ <laughs> ที่สำคัญค่ะ นี่เป็นหมูกระจกขออนุญาตใช้มือนะทุกคน อ๋อ เออมันกรอบนะ ไม่รู้ว่าเขาทำเองหรือเปล่าแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งอะ ที่ขาดไม่ได้เลยแต่วันนี้มันขาดไปเพราะว่าเรามาค่อนข้างบ่ายแล้วนะ ก็คือกากหมูเจียว ถ้าใครมาต้องสั่งนะคะมากินให้ได้นะร้านนี้เด็ดที่สุด เด็ดสุดในเพชรบุรีแล้วแหละ อยากกิน คนถ่ายก็ถ่ายไปนะคะ ส่วนคนจะกินก็จะกินนะคะ มามาถึงการกินวิธีกินต้องกินยังไง เอา มาวิธีการกิน เอาแบบที่เคยเห็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวทำนะ น่าจะต้องใส่ถั่วงอกก่อน ใส่ เอาเอาก็ชอบแบบนี้ไง ก็เห็นแม่ค้าเขาทำไงเขาใส่ถั่วงอกก่อนนะทุกคนแล้วก็ใส่เส้นใช่ไหม เอาเส้นเล็กนะคะ เฮ้ยแต่ว่า เหมือนเราอะนานแล้วอะ พอเรานานแล้วเส้นมันก็จะค่อนข้างเหนียวนิดนึง กล้ามขึ้นแล้ว ตักเยอะได้มาแค่นี้เอง ก็แล้วแต่ชอบนะใครชอบเส้นไหนก็ใส่ไปเลยนะ เอาสองเส้นเลยอะ สองเส้นเลยอะ ทุลักทุเลนิดนึงนะทุกคน คือน่าจะจริงจังหน่อยนะ ทุกการกินเราจริงจังเสมอ ถ้าไม่เกรงใจนี่ใช้มือไปแล้วนะ อ่า เอาคืนไปค่ะ เอาคืนไปนะคะ โอเค แล้วก็
หมู หมู มาหมู อันนี้มันน่าจะอร่อย มันต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ ตับไม่กินเยอะค่ะ เอาชิ้นเดียวพอ ตับไม่กินเยอะ อ่า อันนี้ของชอบ ของชอบก็ใส่ไปเยอะๆนะจ๊ะ ใส่ลงไป อะไรอีก นี่ หม้อไฟ คือ กินคนเดียวไม่หมดหรอก ต้องพาเพื่อนมาด้วยนะคะร้านนี้ กินหลายๆคนแล้วมันจะอร่อย
แล้วก็คือแบบว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวคือแบบว่าน้ำข้นมาก นี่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 มาดูมาดูมาดู มันข้นมากขนาดนี้ ยิ่งข้นยิ่งอร่อยนะบอกเลยนะทุกคนอร่อยเด้อ แต่ตักน้ำยิ่งตักก็ไม่ชนะจ้ะ ตักแล้วหาย ตักแล้วหาย หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ อ่า พอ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 ก่อน แล้วก็ นี่ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ ใส่เข้าไป แต่มันจะเลอะมือนิดนึง อย่างอร่อยอ่ะ อ่า แหม หิวเด้ หิวเด้ ตามมา ตามมา อยากกินก็ตามมา
อ่าแล้วเราก็จะกินแล้วนะคะ ตักมานิดเดียวนะ
นี่มันก็จะ อือหือ อร่อยไม่เคยเปลี่ยนแปลง อันนี้นะชุดที่เรากินวันนี้นะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวชุดหม้อไฟ สำหรับเมนูแนะนำใครมาก็ต้องสั่งที่นี่ก็คือหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวชุดหม้อไฟสองนะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวชุดเบอร์เรอร์ซึ่งมันก็จะแบบอลังการแบบนี้เลยนะทุกคนซึ่งวันนี้ชุดที่เรากินก็จะประมาณกินได้ เราอ่ะมีกินสองคนส่วนสำหรับใครที่มากันสองคนหรือคนเดียวนะคะเมนูที่แนะนำเลยก็คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม กินได้ยังเป็นกันเองมากเจ้าของร้านน่ารักมาก คือเดินอยู่นู่นอ่ะเรียกให้เข้าร้านแล้วอ่ะ น่ารักมากค่ะแล้วก็บรรยากาศก็เหมือนบ้าน เหมือนมาเที่ยวบ้านญาติอ่ะ นี่ค่ะอ๋อแล้วก็เนี่ยที่เราเห็นข้างหลังก็จะเป็นครัวนะคะ แล้วก็ป้า พี่เจ้าของร้านน่ารักมากพอมากินนะคะก็จะมีบริการเติมน้ำให้ด้วยนะ เพราะบางทีน้ำมันแห้งก็เข้าใจแต่ว่าเรากินไม่เยอะขนาดนั้น ก็สามารถบอกได้นะคะแล้วก็ส่วนเรื่องน้ำดื่มนะคะน้ำดื่มจะเป็นการบริการตัวเองนะก็จะมีมุมน้ำดื่มอยู่ด้านหลังนะคะสามารถถามที่เขาบริการได้นะคะหรือว่าจะถามที่หน้าครัวหน้าเตาก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ทีเด็ดก็คืออยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นพริกของร้านนี้นะคะ น่าจะเป็นพริกที่คั่วเองด้วยคือหอม หอมแล้วก็เผ็ดนะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเติมมาเติมน้อยๆนะเติมไปด้วยชิมไปด้วยนะเพราะว่าเมื่ออย่างนั้นนะคะ กินเติมชาตินี้เผ็ดไปยันชาติหน้าไม่รู้ด้วยนะจ๊ะ
ดูสิ
นี่คือสีของน้ำซุปที่เติมพริก นี่คือดูความแตกต่างเด้อ อันนี้คือที่ไม่ได้เติมนะจ๊ะ อันนี้คือที่เติมจ้ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้ก็คือพริกนะคะ ทุกคนพริกนะคะ เออ โทษนะคะ พริกนี่คั่วเองไหมคะ
คั่วเองค่ะ
โอ้
เองค่ะ
ค่ะ สุดยอดค่ะ
ใส่อะไรนะป้า
มันคือพริกอะไรคะ มันมันเผ็ดมากเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าหอม
ค่ะ
คนนี้เขาชอบ เพราะว่าหนูไม่กินเผ็ด
อ๋อ ถ้าคนกินเผ็ดอ่ะจะอร่อย
ใช่ มันหอมด้วยแล้วมันก็จะเผ็ด
ไม่มีเก่าเลยทำอาทิตย์ต่ออาทิตย์อาทิตย์ต่ออาทิตย์
ค่ะ แล้ววันนี้หนูเสียดายมาช้าไปหน่อย
ไม่ได้กิน
กากหมูเจียวค่ะ อร่อยมาก
ค่ะ
ปกติหมดเร็วแบบนี้ทุกวันไหมคะ
เทศกาล ใช่ค่ะ
โอ้
อืม
งั้นต้องมาเช้าๆ เปิดร้านกี่โมงคะ
สิบโมงกว่าๆลูก
โอเคค่ะ
จ้าโมงบ่ายโมงหมดแล้วอ่ะ
อุ้ยแต่ก็ยัง หนูมาบ่ายโมงหมดแล้วอะ
หมดค่ะวันนี้ถ้ามันเป็นเป็นวันหยุดปกติจะหมดไวกว่านี้นะวันนี้ตั้งเยอะนะหลายโล
โอ
ปึ๊บ้เดียวเพราะเพราะบางโต๊ะสามถ้วยสี่ถ้วยเขาจะทานเนี่ยเออเพราะของป้ามันจะใหม่ทุกวันไม่มีเก่าไม่มีค้าง
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้จริง
อันนี้เจียววันต่อวันวันต่อวัน
จริงค่ะจริง ใช่หม้อหายไปแล้วไปเติมไปเติมหม้อไปเติมหม้อไปเติมไปเติมหม้อวะนะ ไปเติมน้ำเป็นน้ำซุป
เออ
ไม่ต้องเติมไฟนะคะ เอาแค่น้ำอย่างเดียวพอ
มันไม่ร้อนนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อได้ลูก
ร้อนเดี๋ยวมันต้องรอ <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ น้ำมันไปฟัน หายแล้วใช่ไหม เข้ามาใกล้ๆหน้าฉัน สภาพมันไม่ดีเท่าไหร่แล้ว อิ่มมากนะทุกคน อิ่มมากนะ นี่คือสั่งทีเดียวอยู่นะ สั่งทีเดียวจบ น่าจะอิ่มไปถึงพรุ่งนี้เช้าเลยแหละ เย็นนี้ไม่ต้องกินข้าว แล้วก็นี่นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาตามเรานะ ก็ค้นหาได้นะคะใน Google เพราะว่าร้านนี้มีนี่ รีวิวร้านนี้ที่วงใน เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องบอกแล้วนะคะ กราฟิกไม่ต้องขึ้นแล้วนะคะว่ามายังไง ใครๆเขาก็มาค่ะร้านนี้ขึ้นชื่อในจังหวัดเพชรบุรี ใครไม่มาเนี่ยถือว่าเอาแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่อยากจะหาอาหารอร่อยๆร้านเด็ดๆในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ บาง อี พี อาจจะพลาดไปก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ อย่าง อี พี ล่าสุดที่เราได้พาทุกคนไปกิน นั่นก็คือร้านสเต็กหน้าบ้าน ร้านกาแฟเหาะได้ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับเราด้วยและที่สำคัญก็คือ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย